สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านเกษตรวันหยุดมาพบกับทุกท่านอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการผสมปุ๋ยน้ำ AB ใช้นะครับกับต้นอนุบาลนะครับ ก็คือการ ลงกระบะปลูกนะครับ ยังไม่ได้ลงกองรังนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเพาะไปได้ 7 วันนะครับ เรามาดูว่า ต้นนะครับ Red Oak Green Oak นะครับที่เราเพาะ มีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ และวิธีการผสมปุ๋ย นะครับทำยังไงเรามารับชมกันเลยครับนะครับ เบื้องต้นอันนี้ครับต้นที่เราเพาะนะครับในถาด นะครับ อันนี้ถาดก็จะเป็นถาดเพาะนะครับ โดยปกติถาดเพาะนะครับ จะมีน้ำอยู่ตอนนี้ผมได้เทน้ำออกไปนะครับ เนื่องด้วยต้นนะครับ ต้นเริ่มมีใบนะครับ ใบเลี้ยงคู่มาแล้วก็มีใบ นะจริงออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเพาะไว้แค่8ชุดนะครับพอซื้อชุดทดลองมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่พร้อมที่จะผสมปุ๋ย น้ำ AB นะครับ โดยขั้นตอนแรกก็คือเราเทน้ำนะครับ น้ำเปล่านะครับ ที่เราใช้ เพาะเลี้ยงจากเมล็ดนะครับ อันนี้ก็คือเมล็ดที่ หลุดลอกออกมานะครับ ก็คือเทน้ำเปล่าออกให้หมดนะครับ ให้เหลือแค่ ฟองนะครับ น้ำและก็ต้นกล้าที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์เรามีอะไรบ้างก็คือมีปุ๋ย นะครับ ปุ๋ย A นะครับ ที่ คลิปที่แล้วที่ผมได้ผสมให้ดูนะครับ แล้วก็ปุ๋ย B นะครับ แล้วก็น้ำ นะครับ 1 ลิตร นะครับ อันนี้ตวงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีขีด นะครับ น้ำ1ลิตร แล้วก็สลิงนะครับ สำหรับ ตวงนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ผมเปิดก่อน เปิดขวดน้ำนะครับ เปิดปุ๋ย เปิดยากนิดนึง เพราะล็อกแน่นมากนะครับ สักครู่ครับ เปิดปุ๋ย A นะครับ ปุ๋ย A ก่อนจะเปิดก็ เขย่าเขย่าเขย่า ให้ปุ๋ยมันกระจายตัวนะครับ เปิดปุ๋ย A นะครับ แล้วก็สลิงเข็มฉีดยานี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการแกะออกนะครับ เพื่อตวง ปริมาณน้ำปุ๋ย A และก็ปุ๋ย B นะครับ ได้แล้วครับสลิงเข็มฉีดยานะครับ ก็ 20 ml นะครับ แต่เราไม่ได้ ใช้ขนาดนั้นนะครับ เราใช้ปริมาณ น้อยมากสำหรับอนุบาลนะครับ เราใช้แค่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ml นะครับ โดยขั้นตอนแรกก็คือหลังจากเขย่าแล้วก็ นะครับใช้สลิง ดูดปุ๋ย A ก่อนครับ ประมาณ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 3 ml นะครับเราต้องการแค่ประมาณ 2 ml นะครับ นี่ครับประมาณ 1.5 ถึง 2 นะครับเราใช้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เติม ลงไป นะครับเติมลงไป แล้วก็ปิดนะครับปิดฝา แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำเปล่านะครับ เพื่อให้ปุ๋ยได้กระจายตัวนะครับ ธาตุอาหาร A นะครับ หลังจากที่ผสม คนให้เข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะเติมปุ๋ย นะครับ ปุ๋ย B เข้าไป ใส่ปุ๋ย B นะครับ ที่อัตราส่วนเดียวกันนะครับ 1.5 ถึง 2 อันนี้ก็จะเกิน เราก็จะเอาออกนะครับเราเอาแค่ 1.5 ถึง 2 ml นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2 ml นะครับ ก็เติม ไปในขวดที่เราเตรียมน้ำไว้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะ ผสมนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ เพื่อให้ปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับทำปฏิกิริยากันนะครับ เราก็จะเขย่านะครับ ถ้าได้ที่แล้ว นะครับเราก็จะทำการ เทลง นะครับกระบะ ที่เราได้เตรียมอนุบาลไว้นะครับ น้ำ1 ลิตรนะครับ เติมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับภาชนะนะครับ แล้วก็ อันนี้1ลิตรน่าจะพอดีนะครับ ให้อยู่ห่างจากขอบด้านบนนะครับ ผมไม่อุ้มน้ำนะครับ มันลอยต้อง ทำให้อุ้มน้ำ นะครับ ก็การบีบไล่อากาศ นะครับ นะครับ ให้อยู่ห่างจากขอบด้านบนนะครับ ด้านบนนี้แล้วก็ ขอบด้านล่างน้ำนะครับ ประมาณมิลถึง2มิลนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ได้ครับ เพราะว่าสังเกตก็คือนะครับ มีรากนะต้นที่โตก็จะมีรากนะครับ อันนี้ก็คือ เสร็จสิ้นขั้นตอนการ ใช้งานนะครับของปุ๋ยน้ำ AB นะครับ ครั้งหน้านะครับอีก ประมาณ 7-14 วันนะครับ ผมจะมาอัปเดต ในการลงกล่องนะครับ และก็การเติมปุ๋ยน้ำ AB ใช้งานและกล่องเพื่อ ปลูกเป็น กระบะต่อไปนะครับ กล่องโฟมที่เตรียมไว้กับภาชนะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออัปเดตเพียงเท่านี้สำหรับการเติมปุ๋ยน้ำ AB ใช้งานสำหรับอนุบาลนะครับ ก่อนจากกันวันนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้อัปเดตคลิปจากช่องเกษตรวันหยุดนะครับใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ